สวัสดีครับ ผมบอยพิษณุนิ่มสกุลนะครับ บอยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของโครงการนะครับรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินนะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีอีกหนึ่งโครงการนะฮะที่บอยมีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งตัวบอยเองจะอยู่ส่วนของปลายน้ำนั่นเองก็คือจังหวัดสระบุรีครับซึ่งบอยก็ยังไม่รู้หรอกว่าวิธีการของบอยเนี่ยจะไปแก้ไขยังไง ไปทำความคุ้นเคยทำความรู้จัก และรู้ว่าวิธีแบบเขาเดือดร้อนกันยังไงเวลาเกิดอุทกภัยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยผมจะไปฮะวิธีการของผมก็คือการไปปั่นจักรยาน ผมมีความรู้สึกว่าอยากสนุกไปด้วยกับการปั่นจักรยาน แล้วก็การไปดูด้วยว่าวิธีการเขาทำยังไง มันมีเยอะแยะฮะไม่ว่าจะเป็นเดินจะวิ่งจะปั่นจักรยานผมว่าทุกคนมีส่วนร่วมได้หมดอะยังไงไปฝากด้วยกันนะฮะกับโครงการนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook ของรายการได้นะฮะนี่เลยง่ายๆ รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินครับ ติดตามกันได้นะฮะวันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้ครับ พบกับบอยอ๋อมอรรคพันธ์แพนเค้กแล้วก็บกอเดย์ครับผม